สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาตำถั่วกันนะครับนี่ครับ เครื่องปรุงครับ
โอ้โห
ก่อนแรกเอาพริกกับกระเทียมเข้าไปครับ แล้วก็ตำ โอ้กระเด็นหมด
ตำส้มตำครับผม
ได้แล้วปุ้ย
มันกระเด็น
ได้แล้วได้แล้ว
เทปใจ
แล้วก็เอาถั่วใส่นะครับ
ดูหน้าตามันจะออกมาแบบไหนนะ
ไม่น่ากิน
<laughs> น่ากินใช่ไหม
ตำ
เสียหมดละ
กระเด็น
แต่ก็บ่วงบังไว้ไหม เอาซ้อนนะลูกบังเอายัง
ไม่
เครื่องปรุงอ่ะ
อืม
โอ้ย ลูกชายตำส้มตำครับผม โอ้คุณนะ พ่อค้าส้มตำ
ได้ยัง
ดู
มะนาวครับ
ได้ด้วยไง นี่ใส่มะนาวดูการบีบมะนาว โอ้เชื่อ
อะไรต่อใส่ได้เลยเครื่องปรุง
น้ำตาลครับ เอา น้ำตาลแข็งโป๊ะ
ได้แล้ว
แล้วก็ปลาร้าครับ เทใส่ แล้วก็ตำ
ระวังหน้าเด้อ
ชิมดูดิอร่อยยัง
ยัง
ใส่พริกกี่เม็ดน่ะ
1 เม็ด
คน
เริ่มน่ากินนะครับ
อืม เสร็จแล้วยัง
ชิมยัง
ชิมดู ชิมยัง ชิมแล้ว
ยังเข้าให้คนให้เข้ากันครับ
ไงไก่ทอดดำยังวะ
ร้านนี้ครับอร่อยแน่นอนครับขายส้มตำ
ยังอยู่บ่เฮ้ย
เสร็จแล้วครับ
อ้าวตักใส่จานมาเอาสากมา
ไม่ซีมเลยเหรอ
ไม่ชิมเลยอร่อยละ
ไม่อยากชิม เห็นหน้าแค่นี้ก็อร่อย
เดี๋ยวจะ
โอ้
มันแตก นี่ครับถั่ว
ดูหน้าตาเลย เอาลองซิมดูเนอะ ซิมให้ท่านผู้ชมเพิ่นมึงเนอะอร่อยไหม
แซ่บๆเลยครับ แซ่บ
เสร็จแล้วใช่ไหม
สำหรับคลิปนี้ขอลาก่อนนะครับ
เสร็จเรียบร้อยครับผม
สวัสดีครับ
ไปครับหน้าตา
กินตัวก็ตัว